สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตการอัปเกรดโน๊ตบุ๊กนะครับ ให้มันมีความเร็วขึ้นนะครับผมสำหรับเครื่องเก่าๆ ที่ใครอยากจะทำให้มันประมวลผลได้เร็วหรือว่าใช้งานได้เร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีอัปเกรดกันนะครับผม อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะมีตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้จะเป็น SSD นะครับผมจะมีความเร็วในการอ่านเขียนนะครับ อันนี้ตัวแรกนะครับ อุปกรณ์ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Hard Disk Frame ก็คือเราจะถอดตัวหัวอ่าน ดี วี ดี ออกจากตัวโน๊ตบุ๊กนะครับ เราจะไม่ใช้ เราจะใช้ตัวนี้เข้าไปแทน เพราะฉะนั้นโน๊ตบุ๊กของเรามันจะมันก็จะมีสองลูกในเครื่องเดียวนะครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนการถอดนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราทำการถอดตัวหัวอ่าน ดี วี ดี ออกจากโน๊ตบุ๊กก่อนนะครับ ครับให้เราสังเกตดูนะครับ จะมีน็อตที่ด้านหลังนะครับหนึ่งตัวให้เราขันออกเลยนะครับ ครับเมื่อเราเอาน็อตข้างหลังออกแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปให้เราทำการถอดตัวหัวอ่านนะครับ โดย เราจะใช้ตัวเข็มหรือว่าใช้ตัวเป็น ที่รัดกระดาษนะครับ เอามาเสียบเข้าไปในรูนะครับ ให้ตัวหัวอ่านมันเด้งออกมาอย่างนี้นะครับผม จากนั้นดึงนะครับ ดึงเสร็จปุ๊บตัวถาดหัวอ่าน ดี วี ดี นะครับ มันก็จะหลุดออกมานะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับเราจะนำตัว SSD นะครับ เป็นฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่ของเราเข้าไปที่เครื่องนะครับ โดยจะเป็นการประกอบเฟรมนะครับ ให้ดูตรงสลักสายที่เป็นสาย ซาต้า นะครับ ที่เป็นสาย ซาต้า อ่าโอเคครับ จากนั้นเราก็เสียบเข้าไปนะครับ พอเสียบเข้าไปแล้วเราก็ขันน็อตให้แน่นนะครับ เพื่อที่จะล็อกไว้ไม่ให้มันเคลื่อนนะครับ เวลาเราเคลื่อนย้ายโน๊ตบุ๊กของเรานะครับ น็อตจะมีอยู่สองฝั่งนะครับ ส่วนตัวเฟรมตัวนี้นะครับ หาซื้อได้ที่ร้านไอทีทั่วไปนะครับ ผมราคาอยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ จะมีสองขนาดนะครับ แบบหนาแล้วก็แบบบางนะครับ ต้องเลือกซื้อให้ถูกนะครับ ผมว่าหัวอ่านเราเป็นขนาดแบบหนาหรือบางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการประกอบสมบูรณ์นะครับฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่เราเข้ากับตัวเฟรมนะครับ จากนั้นเราจะเสียบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ครับเมื่อเราดึงหัวอ่าน ดี วี ดี ออกมาแล้วนะครับ ให้ดูนะครับ มันจะมีสลักติดมาด้วยนะครับ เราจะถอดออกเพื่อที่จะเอาไปใส่ในเฟรมฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับผม ขันน็อตออกง่ายๆเลยนะครับ อันนี้คือตัวสลักเดิมที่ติดอยู่กับตัวหัวอ่าน ดี วี ดี นะครับ เราถอดออกนะครับผม แล้วก็เราจะนำมันไปขันเข้ากับตัวเฟรมนะครับ เพื่อที่จะเพื่อที่เราจะล็อกตัว ฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่ของเราไว้นะครับผมก็ขันกลับ คืนเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เราก็จะได้ทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วนะครับผม จากนั้นเราก็ เสียบเข้าที่ตัวโน๊ตบุ๊กได้เลย วิธีเสียบก็ดูสลักให้ตรงนะครับ ดูสลักให้ตรง จากนั้นก็ดันเข้าไปเลย โอเคครับ แล้วเราก็ใส่ตัว ตัวฝาครอบปิดนะครับ เพื่อให้มันสวยงามเหมือนเดิมนะครับ ครับ เมื่อเราเสียบตัวเฟรมแล้วก็ตัวฮาร์ดดิสก์เข้าไปแล้วนะครับ เราก็ทำการขันน็อตที่จุดนี้นะครับ เพื่อที่จะล็อกไว้นะครับ ครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการ ใส่ตัว เนี่ยครับที่ติดอยู่กับตัว ดี วี ดี เดิมนะครับผม ตัวฝาครอบมันนะครับ ลักษณะฝาครอบมันจะเป็นสลักนะครับผม ให้เราดูสลักแล้วก็ ดึงมันออกมาได้เลยนะครับ ต้องดึงเบาๆนะครับ เดี๋ยวมันจะหัก ต้องค่อยๆดึงนะฮะ เดี๋ยวมันจะ มันจะมีสลักของมันอยู่นะครับ เราสามารถถอดออกได้นะครับ สังเกตสลักนะครับ นี่ครับ เมื่อเราได้ฝาครอบมาแล้วนะครับ เราก็เสียบกลับที่เดิมนะครับ ให้ดูช่องสลักนะครับผม แล้วก็กดเข้าไปนะครับ ง่ายๆ โอเคครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ ในการอัปเกรดตัวฮาร์ดดิสก์ให้เป็นตัว SSD นะครับ โน๊ตบุ๊กของเราก็จะมีทั้งสอง ฮาร์ดดิสก์ทั้งสองลูกเลยนะครับ ทั้งตัวเดิมแล้วก็ตัวใหม่ที่เราใส่เข้าไป หลังจากที่เรา ใส่ตัวฮาร์ดดิสก์เข้าไปแล้วนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นกระบวนการการติดตั้ง Windows นะครับ โดยเราจะติดตั้ง Windows เข้าไปที่ตัว SSD ของเรานะครับ เพื่อที่จะให้มันบูต ระบบปฏิบัติการนะครับ ครับผมกระบวนการการอัปเกรดโน๊ตบุ๊กก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผม หลังจากที่เราลง Windows เสร็จนะครับ มันก็จะใช้งานได้เร็วขึ้นนะครับ เร็วขึ้นแน่นอนครับ สิบ เท่า ยังไงก็ลองทำดูนะครับผม ส่วนในการติดตั้ง Windows อาจจะมีเป็นคลิปต่อไปนะครับผม เดี๋ยวจะมาสอนกันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ยังไงอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับผม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ